ก็หมดเยอะนะเหี้ยถ้าร้านมันจะมีร้านหนึ่งที่แบบเพลงเพอๆก็เข้าไปนั่ง
อืมไปเอาแล้วแพง
เจอคน
ให้มึงกลุ่มก่อนอะถ้ามึงกลุ่มปุ๊บมึงเข้าผับตรงนั้นอะ
เจอคน เจอคน
อะไรกันตรงนั้นแหละแบบทำความรู้จักกันตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยคนในร้านเหล้าแม่งได้ง่ายเหี้ยเหมือนตอนไปเชียงใหม่ก็คืออาศัยแบบ
A few moments later.
แถวนี้มีคน
แต่
สนุก
นะมึง
ว่าเชียง
ดีเนาะ
ระวัง
แต่เชียงใหม่น่ะเรามันก็มีแต่แบบเด็กหัวโปกอะเหมือนแม่งไม่จำกัดอายุป่าวะ
กูเห็นรอยเท้า
เออแล้วเขาแต่งตัวกันแบบเสีย
เข้าง่าย จริง
กูกูกูวันนั้นกูแบบไม่เสียไม่เสียเลยเราไปเชียงใหม่ก่อนกูจะไปดูตามใจตุ๊ดใช่ป่ะแล้วพอคือเราไปเสร็จแล้วไปตามใจตุ๊ดคือเราไปเสื้อยีนกางเกงยีนกางเกงขาสั้นแล้วเชียงใหม่ทุกอย่างนี่เต็มจริงๆไม่ไหวแล้ววันนั้นไปดูตามใจตุ๊ดแต่ว่าที่คนเชียงใหม่ใช่เลยนะตามใจตัวจริง
ไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว เหนื่อย กูโคตรอยากขึ้นเขาแบบไปนั่งดูดาว
เฮ้ยมีอีกมันเป็นตี้ แสดงว่าเหลืออีกคนนึง มีใครฆ่าไปยัง
อยากขับรถเป็นแล้วเนี่ยขับไปทะเลตอนเนี้ย
คือเอารถไปได้ก็จะแบบให้เพื่อนขับมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกป่ะพ่อก็จะไม่กูก็เลยบอกว่าตัดปัญหาเลยแต่กูจะทำได้ไอ้สัสก็คือแบบไม่ต้องใหญ่มากอะเอาแบบว่าเป็นรถก็คือข้อสุดท้ายได้ไงอะ บี ที เอส แม่งก็แม่งข้อสุดท้ายกูแบบทำงานขึ้นไปเรื่อยๆกูก็ต้องกลับบ้านดึกอยู่แล้วกูก็จะแบบเออใช่ใช่ บี ที เอส ยกเลิกตั๋วเดือนกูก็เริ่มคิดแล้วว่ากูต้องคิดแล้ว
โอ้ร้อยนัดอย่างแรง โอ้โหแล้วกู reload ทำไมเนี่ย
วู้ฮู้อ้าว ตกน้ำไอ้เหี้ย
อะไรวะวงมันบีบช่องแคบมาลากา
อ้าว แล้วกูขับ แล้วกูมาตรงนี้ทำไมเนี่ย แล้วกูอุตส่าห์ขับรถ
แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ตกน้ำไปเหี้ยเอ้ย
ไม่มี airdrop อยู่ข้างหน้าวะ
มันเอารถขึ้นจากน้ำได้ป่าวะ
อืมไม่ได้เลยอ่ะไม่ใช่ PUBG อ่ะเอ้ยไม่ใช่ คอออฟอ่ะ
เฮ้ย ได้เว้ย ไปลูก
แล้วทำไมได้ยินเสียงรถอีหมิวด้วย
ไปลูก ไป ไป
เหมือนอยู่ใกล้ไอโบ
ไปลูกไปไป สู้สู้สู้เขา ขึ้นจากน้ำเร็ว ขึ้นจากน้ำเร็ว
ไอ้สัตว์ไม่มิว
<laughs> ขึ้นจากน้ำเร็ว
มิว
Two hours later.
มึงกูเห็นเป็นดวงไฟเล็กๆคืออะไรอ่ะมันรถไหม้เหรอ
ๆกูพยายามถอยรถ
บั้งไฟพญานาค
ไอ้หมิว กูได้ท่อไอเสีย
บั้งไฟพญานาคอีสัตว์
<laughs> ช่วยด้วย กูจะเอารถขึ้น
ช่วยเหี้ยเลยล่ะ
มึงทิ้งมันไว้ตรงนั้นแล้วมึงมานี่
มันไม่ <laughs>
เออ
มันไม่จมนะ มันขับได้เนี่ย
โอ้ย
ให้
Stop it. Get some help.
โอ้ย ไปกันเลย
แล้วทำไมอยู่บนเครื่องอ่ะ
แล้วมันไม่โดดอ่ะ
อ่ะกูโดดมาแล้วเนี่ย
เอ้า แล้วทำไมกูไม่โดดอ่ะ
เอ้าแล้วพวกเราอ่ะ
เอ้า รถจะไปลงตรงไหนอ่ะ
เอ้า เอ้าชิบหายกูไม่ได้ฟอลหรอหรือไงวะ
นั่นสิเพื่อน เอาเลยเหี้ยเราไปลงไหนล่ะกู
ปกติมันต้องฟอ ไปลงที่
ไม่ได้โฟ
กูไปสุด
เขียวๆที่มาร์กไว้นั่นเจอกันตรงนั้น
แล้วกูลงมากับใครอ่ะอ๋อลงมากับเอฟโอเครอดอยู่
งั้นเจอกันที
กำลังหาร่ถไปรับ
ที่มาร์กไว้ ถ้าเรามีชีวิตรอดนะ
หารถก่อน
โอ้ยกูหลงทาง ไปหาใครดี ไปหา
คิดว่าหาใครแล้วรอด
หาเอฟ
อืม อุ๊ยแก้ว
เอ้า
อ๋อไม่มันน็อกของแม่งเอง มันบ้าไอ้เหี้ยนี่
สมน้ำหน้ายิงกันเองไอ้จัด กูปาใส่บ้างดีไหม
ปิดไมค์
<laughs>
เอ้า
มันจ้าซะเลย
แล้วรถก็พังมันมีอีกคันนึงสีส้มตรงนั้น
เออแก้วเล่นอะไรเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
เล่นอะไรของพศเนี่ย
มันนั่งได้กี่คนวะ
แล้ว
สี่ เฮ้ย
อุ๊ย
ไอ้สัส
โอ้
โหดีนะกูไม่ตาย
ใครระเบิดอ่ะ
แก้วไม่เลิกเล่นเองก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
เดี๋ยว
เจอละ
อืม กูอยู่เอามันยิง
อยู่หลังบ้านเทนอยู่หลังบ้าน
ไปไปไป
เห็นปะ เฮ้ยอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มาก ใกล้มาก
ไม่เห็นเนาะ
เออ เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะ
เอาว่ะ
เฮียเอฟโอ โอ เอาว่ะ ไอ้เฮียอย่างนัวนัวจัด นัวมาก
เอ้า เอ้าไอ้หมอกทำอะไรอะนะโอ้โหออกมาช่วยยิงก็ตายหมดแล้วนะ มันเหลือแต่คนเดียว
เหลือคนเดียว
อีเทมรถไฟเปล่า
โหไอสัตว์ โถไอสัตว์
ร้อยโถเอ้ย
สะเทือน
อุ้ยยังไงคะเนี่ยไปเสียงเงินจัง แมวแมวแมวยิงออมยิงออม
ไอสัตว์ใครขับรถเหี้ยไม่รู้ว่าจะตายเพราะมึงนี่แหละไอ้เหี้ย
โดดเด่นนะโดดเด่นท่ามกลางความท้าทาย
จริง หัน
โฆษณาแล้วนะ
มิตซูบิชิอีแบล็ค
อืม อย่าไปพูดชื่อเขา
อยู่
เออติดลิขสิทธิ์อีก
อยู่ดีก็ไทยสินค้า
อืม
มันโอ้ยมันยิงกูแล้วอู้ อู้
มึงจะลงได้หรือยังมึงจะลงได้หรือยัง
โหยิงกูใหญ่เลย ใครบาดเจ็บอ่ะ
อู้
เฮ้ยกูกำลังไปช่วยเพื่อน กูกำลังไป กูกำลังไป
มึงไม่ต้องเลยเหี้ยเลือดเหลือน้อย
กูกำลังไป อู้
มึงเอาตัวให้รอด
อู
เรียบ้ร้อย <laughs> เรียบร้อย
แล้วยังไงวะเนี่ยกูจะเอายังไงเนี่ย
ช่วยช่วยเหี้ยอะไรขับรถผ่านหัวกูไปเลย
กูขับมาทำอะไรวะเนี่ย กูขับมาทำไม มึงเราหนีไหมแล้วรถกูก็พังเรียบร้อย <laughs> แทนที่จะไว้ขับหนี แอะ
เละเทะ
โอ้เจ็บปวดเบอร์สามช่วยเราด้วย
เละ
เบอร์สามบอกภาระกูชิบหายเลย
ยิ่งเล่นยิ่งเหี้ยต้องพูดเนี่ย
เอา หิวไม่ทันช่วยด้วย วงบีบวงบีบช่วยด้วย
ปวดหัวแล้ว
กูหิวไม่ทันไม
จากตอนแร่กเหลือกันไม่กี่คน
เอ๊ ค่อยๆขับนะมีรถคันเดียว
น้ำมันมีใครเอาน้ำมันมาไหม
เก็บมาถังหนึ่งอยู่นะ
<laughs> เออในที่สุดก็เจอคนเก็บถังน้ำมันเหมือนอีเทนโอ้สงสารรถว่ะมึงขับนิ่มๆดิ
ขับ มันไม่ใช่เทสลาต้องแบบเข้าใจนิดนึง
อืมอืม
มัน
อันนี้น่าจะเป็นเทอร่า
น่าจะนาวาร่า <laughs> ดูจากทรงแล้วนาวาร่าเสริมเหล็ก
<laughs> เชสซีสอยู่ข้างใต้นะคะแข็งแกร่งไม่ว่าจะระบบไหนก็ไปได้หมด
ขายอีก
อะไรครับขายรถแล้วเหรอครับตอนนี้
เออ
ยันจริงๆจิตวิญญาณเซลล์จริงๆเลย
<laughs>
เฮ้ยหาทางออกไม่เจออ่ะ
กูขับไหม
เดี๋ยว
มึงจะขับตกเหวนะโอ้โหอีเดนเอาไปไปให้สุด
เอาปะ เอ เอเอเออเจอแล้วเจอเพื่อนแล้วไปถึงแล้วเพื่อนมาแล้วเอ้ยมีรถเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยมีรถมีรถทอเรโต้ทอเรโต้ไปทอเรโต้ดีกว่าปะ
เอาไปส่ง
รู้สึกจะตื่นเต้นเหลือเกินกับรถเนี่ย
ไป
ไป
เออเครื่องยนต์ดีนิ่มขับสบาย
ดูดิดูขับเฮ้ยหรือว่าจะเป็นรถตู้ดีวะ
<laughs> อย่าเลยเอานี้แหละอันนี้แรง
ทางที่ดีคือทางแบบไหน
โอ
เนี่ย้เนี่ยเนี่ย
อย่าดิฟอย่าดิฟอย่าดิฟว่าแหละไอ้สัตว์แล้วยังไงเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แหม
เอาแล้วไง
ขับใหม่
อะไรเออมันไม่หงายขึ้นให้หรอ
เอามันพลิกท้องไม่ได้อ่ะ
red zone red zone
เฮ้ย
โอ้ยเทน
อะไรอย่างแต่ละอย่าง
เอารถตู้เอารถตู้มาชน
A few moments later.
ไปให้เบอร์สองขับ
เฮ้ยในที่สุดทำไงอ่ะ
เอารถมาชน
เฮ้ยอัจฉริยะว่ะไปไปเลยทอเรโต้
อืมโอ้โหตรงนี้กูว่ามาแน่
<laughs> ไม่ต่างกัน <laughs> โคตรดิฟ
ๆกูว่าหืมวงแรงไหมนะ
อุ้ยใครยิงเรา
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เออเออเอออย่าจอด
เลยไปเลยไป
ไปให้เร็วเลย
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้มีบนเขาอีก
หนึ่งก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงจากรถเลยลงจากรถเลยไม่สามารถออกจากยานพาหนะได้
อยู่ได้อยู่ไปไปไป
โหเกือบตายดูเลือดกูดิโหเลือดอีเทนมึงหนักกว่ากูอีก
จริง มึงอยากจะมองให้บอกมองเลือดมึงดูเลือดกูเพื่อน
อ่า
กางเกงในไม่ซักมั้งวะเหลืองหมดแล้ว
<laughs>
มึงก็ดูแต่แค่นี้แหละอีสัตว์อีลามกอีจกกระเปรต
เชื้อราขึ้น